บ่มีหยังเป็นอุปสรรคจ้ะ ถ้าเจอดอกเห็ด โอ้ย ถ้าบ่ได้มาเก็บมื้อนี้ก็สิเสียใจจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนจ้ะ มื้อนี้ยายจิ๋วก็พาเข้าป่าจ้ะพี่น้อง หลังจากบ่ได้เข้ามาหลายมื้อหลายเว็น ก็ย้อนว่าฝนตกจ้ะพี่น้อง ตกได้ตกดีจ้ะ จั่งซี้ติล่ะพี่น้อง สิบ่ให้คิดฮอดป่าได้จั่งใด เข้ามาก็พอได้อยู่จ้ะ เห็นยายจิ๋วมาหาเก็บเห็ดหลายรอบแล้ว บ่เห็นเฮ็ดให้เบิ่งจักเทื่อว่าเก็บไปเฮ็ดหยังกินว่าติ โอ้ย ยายจิ๋วก็ขออภัยเอฟซีหลายๆ คนเด้อ ยายจิ๋วเฮ็ดกับข้าวบ่เก่งจ้ะ ยายจิ๋วก็เฮ็ดกินอยู่ดอก แต่ก็บ่กล้าลงเป็นคลิปให้หมู่เพิ่นเบิ่งเนาะ
พี่น้องจ๋า พุ้นดอกเห็ด เป็นจั่งใด ยายจิ๋วสิขึ้นไปเอาจั่งใด เบิ่งแหน่ นี่ทางนั่น คือเป็นค้อยเป็นอัน ยายจิ๋วสิไปเอาจั่งใด ฮู้เจ้าว่า ไปจ้ะ ไปเอานำกัน บ่มีหยังเป็นอุปสรรคจ้ะ ถ้าเจอดอกเห็ด โอ้ย ถ้าบ่ได้มาเก็บมื้อนี้ก็สิเสียใจจ้ะพี่น้อง ดอกงามจ้ะ อ่อนๆ เลย
มาจ้ะ ออกจากป่าเห็ดเผิ้งก็มาเจอป่าเห็ดมันปูดำจ้ะ นี่พี่น้อง บางคนเพิ่นก็สิเอิ้นว่าเห็ดดำขาเหลืองเนาะ บางคนเพิ่นก็สิว่าเห็ดมันปูดำล่ะจ้ะ ยายจิ๋วก็ขออนุญาตถอดถุงมือลุยเลยจ้ะ เพราะว่าเห็ดแบบนี้มันดอกน้อยจ้ะ ยายจิ๋วใส่ถุงมือเก็บบ่ถนัดเนาะ ก็ขอถอดถุงมือลุยก็แล้วกันจ้ะ ก็บ่ทันเป็นป่าใหญ่หลายๆ คือหมู่เพิ่นดอกพี่น้อง บ่ทันพ้อกลุ่มใหญ่ๆ จ้ะ เข้ามาเห็นเพิ่นกำลังขึ้นกำลังออกก็เก็บโลดจ้ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้น เห็ดอันนี้ยายจิ๋วมักมักเด้อ ยายจิ๋วว่าเอาไปเฮ็ดส้มเห็ดแล้วมันแซ่บจ้ะ เห็ดตัวนี้มันอ่อนดี เดี๋ยวยายจิ๋วสิเฮ็ดส้มเห็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ ให้ยายจิ๋วเก็บได้หลายๆ ก่อน ถ้ามื้อนี้ยายจิ๋วหมาน ยายจิ๋วก็สิได้เฮ็ดส้มเห็ดอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งก่อนจ้ะว่ายายจิ๋วสิหมานบ่ นี่นะจ้ะ เฮาก็เลือกเอาเนาะ ดอกใดน้อยแฮงเฮาก็เอาไว้ก่อนจ้ะ มันก็เพิ่งออกล่ะแถวนี้ แถวป่าแถวบ้านยายจิ๋วนี่ เห็ดอันนี้ก็เพิ่งออก บ่ทันเป็นกลุ่มใหญ่ป่าใหญ่คือหมู่เพิ่น แต่ว่าย่างไปเรื่อยๆก็เจออยู่เรื่อยๆอยู่จ้ะพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ ต้องมาเบิ่งกันว่าสุดท้ายยายจิ๋วสิพอได้เฮ็ดส้มบ่ มาจ้ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำยายจิ๋ว เก็บเห็ดอันนี้น่ะเก็บเพลินเก็บม่วนจ้ะพี่น้อง มันเก็บง่ายเนาะ แล้วมันก็เจออยู่เรื่อยๆจ้ะ ย่างไปมันก็เจอไปเรื่อยๆจ้ะ ถึงสิบ่ได้เป็นกลุ่มใหญ่ แต่ก็มีอยู่ทั่วไปจ้ะ มันก็เลยเพลินจ้ะ เก็บเห็ดอันนี้เก็บม่วนจ้ะ แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะเนาะ มักไผมักมันจ้ะ ยายจิ๋วมาเก็บเห็ดก็มาเจอหมู่เพิ่นมาหาเก็บเห็ดคือกันเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเป็นฝรั่งเนาะ เพิ่นมากันกับครอบครัวเพิ่นมีเด็กน้อยผู้น้อยๆมานำจ้ะ เพิ่นก็เว้ากันอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะจ้ะ ใกล้ๆยายจิ๋วนี่ล่ะ จั่งว่ายายจิ๋วก็มานั่งพากย์เสียงเอาอยู่บ้านจ้ะ เพราะว่าเสียงเพิ่นแทรกเข้ามาเนาะ เด็กน้อยก็เว้าเสียงดังจ้ะ บ่ฮู้หยังดอก เห็ดอันนี้ผู้ใดฮู้แหน่ว่าเอาไปเฮ็ดอิหยังกินได้ คอมเมนต์มาบอกยายจิ๋วแหน่เด้อจ้ะ เห็ดนี่ยายจิ๋วก็เต็มที่ก็เอามาผัด แล้วก็มาเฮ็ดส้มจ้ะ มันเฮ็ดอิหยังได้แหน่ บอกยายจิ๋วแหน่เด้อ พอเป็นไอเดียให้ยายจิ๋วได้เฮ็ดเมนูอาหารแหน่จ้ะ คนเฮ็ดกับข้าวบ่เก่งก็คือว่าล่ะเนาะ เฮ็ดเป็นอยู่อย่างสองอย่างเท่านั้นล่ะจ้ะ โอ้ย หน้านี้เป็นหน้าเห็ดอันนี้ก็ออกหลายจ้ะนี่ เห็ดเผิ้งหวานก็เริ่มสิวายแล้วล่ะ หรือจั่งใด หรือทางป่าหมู่เพิ่นก็สิมีอยู่ดอกจ้ะ ยายจิ๋วก็คือว่าล่ะเนาะ บ่ได้ไปหาเลาะป่าซุมื้อคือหมู่เพิ่น หลังจากเวียกจากงานแล้วก็จั่งได้เข้าป่าจ้ะ คุณสามีเพิ่นว่าให้ยายจิ๋วเลือกเอาแต่ดอกน้อยๆมันเด้อ เพิ่นว่าดอกใหญ่อย่าเก็บเด้อเห็ดอันนี้ เพิ่นว่า ยายจิ๋วก็บ่ฮู้ว่าคำว่าดอกใหญ่มันใหญ่ส่ำใดเนาะ ยายจิ๋วก็เห็นอยู่ประมาณนี้ล่ะจ้ะ หรือเพิ่นสิหมายความว่าให้เอาแต่ดอกอ่อนๆมันบ่ ดอกแก่ส่ำหนึ่งก็อย่าเอาบ่ หรือจั่งใด ไปเห็นแนวนี้มันก็สิเลือกเอาจั่งใดเนาะพี่น้อง ยายจิ๋วก็ล่าวเอาอย่างเดียวล่ะจ้ะ คือว่าล่ะคนเก็บเห็ด เก็บบ่เรียบร้อยคือหมู่เพิ่น เห็นเห็ดมันเป็นอยากฟ้าวโลดจ้ะ
เห็นเป็นพืชเนี่ย
ป๊าด พี่น้อง นี่กำลังขึ้นเป็นหมู่ใหญ่ๆ เลยนี่ แต่ว่าเพิ่นหั้นยังน้อยอยู่จ้ะ น้อยแฮงยายจิ๋วก็บ่เก็บเนาะ ไว้ให้เพิ่นใหญ่ก่อนจ้ะ อันนี้คือหลังสีดำๆ หน่อ หรือแม่นมันแก่แล้วบ่เห็ดอันนี้ นี่บ่เพิ่นสิว่าเห็ดแก่มันเป็นจั่งซี้บ่หรือจั่งใด แต่ยายจิ๋วจับดอกมันแล้วก็ว่ามันอ่อนอยู่เดะเนาะ เห็ดมันปูดำนี่ทำความสะอาดง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง ตัดขาแล้วก็ล้าง เศษดินเศษฝุ่นก็บ่ค่อยมีจ้ะ ย่างมา มาเจอเห็ดมันปูเหลืองก็เก็บเห็ดมันปูเหลืองจ้ะ ได้เห็ดหยังก็เอา เห็ดก็ดอกบ่ค่อยงามดอกจ้ะ มันถืกฝน คือว่าล่ะ ตามสภาพฟ้าฝน นี่ล่ะจ้า ผลงานของมื้อนี้จ้ะ ได้เห็ดเผิ้งสองสามดอกพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้บ่หมาน หมานแต่เห็ดมันปูจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า